โรงเรียนบ้านกองทูล พิทักษ์ราชวิทยาคาร เป็นโรงเรียนเก่าแก่ เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2463 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลกองทูล อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ บนเนื้อที่ 17 ไร่ 1 งาน ภายในโรงเรียนมีอาคารเรียนประกอบด้วย 1. อาคารปฐมภูมิธรรม 2. อาคารทุติยภูมิรู้ 3. อาคารตติยภูมิฐาน และอาคารประกอบสองหลัง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในที่เป็นธรรมชาติ สะอาด บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นสวยงาม สีประจำโรงเรียนคือ สีชมพูขาว สีชมพูหมายถึงความรัก ความสามัคคี สีขาวหมายถึงความสงบสุข ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกราชพฤกษ์ ปรัชญาโรงเรียน วิริเยทุกขมะเจติ คำขวัญโรงเรียน เรียนดีมีวิสัยทัศน์ พัฒนาสังคมนิยมคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ผู้เรียนมีจิตสาธารณะและอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีบุคลากรครูจำนวน 17 คน นักเรียน 205 คน นักการภารโรง 1 คน ครูธุรการ 1 คน โรงเรียนบ้านกองทูล พิทักษ์ราชวิทยาคาร ได้นำแนวคิดการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ รูปแบบวงจรคุณภาพ PDCA ตามโครงการพัฒนาเชิงระบบ เพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ได้แก่ 1. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. ระบบกิจกรรมนักเรียน 3. ระบบเรียนรู้ มาพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นรูปธรรม ยึดหลักการกระจายอำนาจ และหลักการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำหลักคิด จิตสัมพันธ์สู่ชุมชน สนใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาจนประสบความสำเร็จ โดยการจัดการเรียนรู้ ยึดหลักตามจุดเน้น คุณธรรมนำความรู้ น้อมนำสู่เศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนตามแนวทางวิถีพุทธ โดยความร่วมมือของโรงเรียน วัด และชุมชน จ้างวิทยากรภายนอก เชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นมาให้ความรู้ รวมถึงพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนทุกวันจันทร์ โรงเรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขยายโอกาสทางการศึกษา จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนสามารถหารายได้ระหว่างเรียน ได้ระดมทุน และจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากจน และขาดแคลนจากภาครัฐและเอกชน ดำเนินการตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี อย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครองให้มีความเข้มแข็ง มีการติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% และกิจกรรมโฮมรูม ระบบกิจกรรมนักเรียน ตามแนวทางการกระจายอำนาจ และผู้นำการเปลี่ยนแปลงของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านกองทูล พิทักษ์ราชวิทยาคาร ภายใต้การบริหารงานของนายสุพัฒน์ศรีศาสตร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา เน้นหลักการมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมผู้เรียนให้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยการจัดกิจกรรมยามเช้าหน้าเสาธง ร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ นำเสนอข่าว เหตุการณ์ ข่าวสุขภาพ นำเสนอพระบรมราโชวาท กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกัน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม สืบเนื่องมาจากรุ่นต่อรุ่น ส่งเสริมด้านจิตสาธารณะ ผ่านโครงการจิตอาสา พาธรรม โครงการลูกกตัญญู ชื่อโครงการกตัญญูรู้คุณ อบไออุ่น เท่าเทียมคุณบิดรมารดา เป็นการดูแลบุพการี ผู้มีพระคุณ และผู้สูงอายุในหมู่บ้าน โครงงานมะนาวไม่รู้โห่ กิจกรรมนักรบสิ่งแวดล้อม ดูแลสภาพแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมปฏิบัติกิจกรรมเสริมหลักสูตรภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมเวนโซนเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมส้วมสุดยอด กิจกรรมประชาธิปไตย กิจกรรมค่ายคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมอบรมโครงการบ้านหลังเรียน ที่ให้ความรู้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในวัยอันควร กิจกรรมค่าย เรียนรู้ศิลปะ สุนทรียดนตรี ขยับกายสบายชีวีด้วยกีฬา นักเรียนมีส่วนร่วมปฏิบัติกิจกรรมสาธารณประโยชน์ อาทิเช่น ร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด แห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีแห่ต้นกระทู้ การร่วมทำบุญตักบาตรกับผู้ปกครองที่วัด การบำเพ็ญประโยชน์ การปลูกต้นไม้บริเวณถนนของหมู่บ้าน ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ มีความอดทน รักและภูมิใจในชาติบ้านเมือง และท้องถิ่นของตน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลกองทูล ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ระบบเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในเรื่องความพอเพียง และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติตนตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสแก่ประสบนิกรชาวไทย เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขเศรษฐกิจของประเทศให้ดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนจึงได้จัดทำแผนบูรณาการ โดยให้คณะครูได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์พลังงาน สิ่งแวดล้อม เข้าไปในกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่า แผนบูรณาการวันสำคัญ สานฝัน สู่วิถีชีวิตพอเพียง เช่น บูรณาการวันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติด บูรณาการวันภาษาไทยแห่งชาติ บูรณาการวันแม่แห่งชาติ บูรณาการวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา ร่วมกับชุมชน ใช้ชื่อหน่วยว่า ตลาดนัดวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง เรื่องวิถีกองทูล วิถีพุทธ วิถีไทย บูรณาการค่ายศิลปะดนตรีกีฬา บูรณาการ 5 ธันวา เฉลิมพระชนมพรรษา บูรณาการวันเลือกตั้ง บูรณาการ 9 พอ สานต่อตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ร่วมกิจกรรม Thailand Go Green 2010 และ 2011 การอนุรักษ์พลังงานของบริษัทบางจากร่วมกับกระทรวงพลังงานและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หัวข้อแสงแดดสุดยอดพลังงานแห่งอนาคตเป็นต้น รวมทั้งมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ที่สอนให้นักเรียนรู้จักคัดแยกขยะ นำขยะจำพวกกระดาษหรือพลาสติกมาขายเพื่อสร้างรายได้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้สนับสนุนให้คณะครูและนักเรียนได้ประดิษฐ์สื่อการเรียนการสอนจากเศษวัสดุเหลือใช้ จนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ กิจกรรมออมเงิน สอนให้นักเรียนรู้จักการวางแผนการใช้เงิน รู้จักการทำบัญชี รายรับรายจ่าย สอนให้ผู้เรียนรู้จักการประหยัดและเก็บออม รวมทั้งการออมความดีด้วย กิจกรรมเกษตรพอเพียง ได้มีการปรับใช้พื้นที่หลังอาคารเรียนชั้นมัธยม หลังห้องหัตถกรรม และข้างอาคารโรงอาหาร เพื่อปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลา การจัดสร้างโรงเพาะเห็ดนางฟ้า โรงปุ๋ยอัดเม็ด เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านกองทูล พิทักษ์ราชวิทยาคาร ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา นักเรียนมีพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมตามวัย มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เกิดความใฝ่รู้ เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสามารถนำคุณธรรม ความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเอง สังคม และประเทศชาติต่อไป
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ